เราจะมาเปิดลังวัตถุมงคล ยุคแรกๆของอาจารย์คมไตรเวทจอมขมังเวท แห่งเมืองสุพรรณบุรี ที่สร้างออกแบบเอง หาชนวนมวลสารเอง บะหลายรุ่น ประกอบพิธีหล่อผลิตเอง แล้วก็นิมนต์มาพระมาเสกที่สำนักเอง อาจารย์คมครับ เริ่มสร้างวัตถุมงคลเอารุ่นแรกก่อนเลย อะไรครับ
ถ้ายุคต้นจริงๆเลยที่ทำก็คือ เป็นพระเนื้อผง
ครับ
นะ แล้วก็เป็นกะลาแกะราหูอมจันทร์
กาลาแกะราหูอมจันทร์และก็พระเนื้อผง
พระเนื้อผงนี่เริ่มสร้างปี 2532
ครับผม
ราหูอมจันทร์ก็เริ่มแกะปีเดียวกัน
ครับ
นะอันนั้นจะเอาไว้อีกคลิปหนึ่งอันนั้นเป็นวัตถุมงคลเนื้อผง
ครับ
วันนี้เราว่าด้วยเรื่องเนื้อโลหะ
เนื้อโลหะ
ด้วยเรื่องเนื้อโลหะ
ครับ
โลหะทั้งหมดนี่นะ เนื้อโลหะก็เช่นกัน
ครับ
เริ่มสร้างครั้งแรกจริงๆเนี่ย ปี 2540 นะ
ครับ
2540 เริ่มสร้างโลหะขึ้นมา
ครับ
แล้วจากนั้นมาก็เป็นปี 2542 41 42 3 ปีซ้อนดิ ปี 40 41 42 แต่ว่าสร้างไม่มากนะสร้างไม่มาก เราจะมาสร้างค่อนข้างเยอะอีกก็ปี 2547
ครับ
หลังจากนั้นมาอีก 7 ปีนะ
ครับ
ก็เนี่ยก็คือวัตถุมงคลที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยที่เป็นเนื้อโลหะทั้งหมด
ครับ
อันนี้ก็คือสร้าง ยุคต้นนะยุคต้นเลย
ครับผม
2540 สร้าง พ่อแก่บรมครู รุ่นแรกขึ้นมา แล้วก็เหรียญราหูทรงครุฑนะ
ครับ
อันนี้คือปี 40
อาจารย์ราหูทรงครุฑนี้สร้างตอนยุคตอนนั้นได้รับความนิยม
2540
ตัว ได้รับความนิยมในการออกใช่ไหมครับนี้
ก็ยังไม่นิยมหรอกยังไม่มีใครรู้จักเราด้วยซ้ำไปตอนนั้น
ครับ อ่า
นะยังไม่มีใครรู้จักเราแต่เราอยากสร้างชอบสร้าง
ครับ ครับ
แล้วทั้งสององค์เนี่ยแกะแม่พิมพ์เองนะ
ครับ
แกะบล็อกเอง
ครับ
องค์นี้ก็แกะขึ้นมาจากหินลับมีดโกน
ครับ
อันนี้ก็หินลับมีดโกนอันนี้แม่ ตัวแบบยังอยู่เลย ตัวหินลับมีดโกนอ่ะ
ยังอยู่
ยังอยู่แต่อันนี้หายไป
ครับ เสียดาย
ตัวนี้หายไปเสียดายเพราะว่าเอาตัวหินลับมีดโกนไปให้โรงงานเขาถอดแบบ
ครับ
แล้วเขาไปทำของเราหาย
อ่า
ไม่ได้คืน
<laughs> ครับ
ตัวนี้ได้คืนแต่ว่าหัก
ครับ
ทุกวันนี้ยังเก็บเอาไว้นะยังเก็บเอาไว้อยู่
ครับ
ทำไม่เยอะฮะ เพราะรูปเหมือนพ่อแก่นี่560องค์
ครับ
ที่สร้างออกมาตอนนั้น560องค์ส่วนราหูทรงครุฑนี่500พอดี
ครับ
นะอันนี้ 2540ครั้งแรกเลย
ครับ
พอมา2541ก็มาสร้างอันนี้ขึ้นนะ
หน้าเกี้ยวครับ
นาคเกี้ยวเรียกเทพกรรมประสิทธิ์
เทพกรรมประสิทธิ์อันนี้นะครับเรียกเทพกรรมประสิทธิ์นะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับ
อันนี้ไปเจอต้นแบบในคัมภีร์โบราณ
ครับ
นะเป็นลักษณะแบบนี้เลยแต่เขาจะวาดไม่ค่อยสวย
ครับ ครับ
เราก็เลยมาจัดรูปให้สวยขึ้นนะแต่ว่ายึดรูปแบบเดิมทั้งหมด แต่ในตำรานั้นเรียกว่าเทพสิทธิกัน
เทพสิทธิกัน
เขียนเอาไว้ว่าเทพสิทธิกัน
ครับ อันนี้เชื่อว่ามีคุณด้านไหนครับอาจารย์
เทพ เพื่อสิทธิกันหรือกรรมประสิทธิ์เนี่ยมันคำเดียวกัน
ครับ ครับ
นะ ถ้าแปลตาม <coughs> ตัวบาลีตัวนั้นเลยก็คือประสิทธิการงานต่างๆให้สำเร็จ นะก็คือเทพแห่งความสำเร็จนั่นแหละถ้าจะว่าไปแล้วนะ ก็คือเทพแห่งความสำเร็จเป็นอย่างนั้น อันนี้ปี41นะ
ครับ
แล้วก็ชุดนี้ทำพร้อมกันนะ พระศิวลีอันนี้ก็แกะแบบเองแบบก็ยังอยู่เหมือนกัน
ครับ
อันนี้จะเขียนเลข4กับเลข1เอาไว้เลยนะอันนี้ปี41นะ
ครับ
แล้วก็ชุดนี้ ปีเดียวกัน
ครับ ครับ
นะ ปี41
ครับ
2541ทีนี้พอมาปี42ก็มาสร้างชุดนี้ขึ้น
ครับอันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้ก็เป็นพ่อแก่เหมือนกันแต่เป็นรุ่น2องค์จะเล็กกว่า
ครับ
แก่ต้นแบบเองต้นแบบยังอยู่หินรับมิโกน ตัวนี้ชูชก
ครับ
นะ ตัวนี้ชูชก
ครับ
เอาไม่ใช่สิอันนี้ก่อนสิ
ครับ
คืออันนี้ปี42นะแต่อันนี้ปี3กว่า
ครับ
เพราะจำได้ว่าผมทำชูชกขึ้นก่อนใคร
ทำตอนที่ยังไม่ดัง
ยังไม่ดัง
ครับ
แล้วพอปี 2536 วัดยางเพชรเกษมทำชูชกและโปรโมทดังมาก
ครับ
นะ
วัดยางถนนเพชรเกษมนะครับ
วัดยางเพชรเกษม
ครับ
ผมทำขึ้นมาก่อนประมาณ3 เดือน
ครับ
วัดยางก็ทำชูชกขึ้นมาแต่ผมทำน้อย รุ่นนี้ทำไม่เกิน300 องค์
ครับ
อันนี้เป็นรุ่นแรกแล้วมันยังมีรุ่น2อีกไง
ครับ
ที่เราออกคลิปก่อนอันนั้นเป็นรุ่น2 อันนี้เป็นรุ่นแรก
ครับ
เหลืออยู่แค่องค์เดียว
ครับ
ชูชกนี่ทำพามเพราะมาปิดตาปุ้มปุ้ย
พระปิดตาปุ้มปุ้ย
องค์นี้แกะแบบด้วยไม้
อาจารย์ครับทำไมเรียกปิดตาปุ้มปุ้ย
ลักษณะเขาเนี่ย กลมๆ
กลมๆครับ
กลมๆป้อมๆนะ
ครับ
อันนี้แกะสลักด้วยไม้จันไม้กฤษณาเป็นต้นแบบต้นแบบหายไป
ครับ ครับ
อันนี้แกะด้วยไม้เหมือนกันต้นแบบเขา
ครับ
อันนี้ต้นแบบยังอยู่
ครับ
อันนี้ปี36ต้นปี36 2536
ครับ ที่เป็นยักษ์นั่นอะไรครับอาจารย์
แล้ว เป็นยักษ์ที่ไหน
ยาวๆเนี่ยครับเหมือนถือกระบองอะครับ
อ๋อนี่พระร่วงทรงเกราะเป็นพระร่วง
พระร่วงอะไรนะครับ
ทรงเกราะ อันนี้เป็นปี42นะปี42 40 41 42แล้วอันนี้มัน36อันนี้มันก่อนนะ แล้วพอนี้ก็มาปี45จะเป็นชุดนี้
ครับ
พระอุปคุต
ครับพระอุปคุต
เขาเรียกว่าอุปคุตพังพระการ
อันนี้สร้างพร้อมพระอุปคุตองค์ใหญ่ไหมครับ
ไม่ใช่
สร้างก่อน
อันนี้มันปี
ครับ
45อุปคุตองค์ใหญ่มันปี54
ผ่านไป10 ปี
<laughs> ปี54ด้านหลัง
พระอุปคุตองค์ใหญ่อยู่วัดบางกุ้งนะครับ
อันนี้จะเป็นรอยพุทธบาทไว้ด้านหลังอันนี้ก็แกะแบบเองบล็อกก็ยังอยู่เป็นหินลับมีโกนนะ
ครับผม
เป็นพระบัวเข็มอุปคุตนั่งแล้วก็จะมีงูอยู่ข้างบนเขาเรียกว่าพังพระการ เป็นลักษณะนาคปรกเรียกอุปคุตพังพระการ
ครับผม ครับ
ปี
ครับ
45ทีนี้ก็ข้ามมาปี47
46ไม่ได้สร้างหรอ
46ไม่ได้สร้างนะ
46ไม่ได้สร้างถามตรงๆไปไหน
ไม่ได้สร้าง ไม่ได้ไปไหน ของยังเยอะ
ขอสร้างมันเยอะ
แล้วปีนั้นมาสร้างสำนักใหม่พอดี มาสร้างสำนักแรก นะ ไม่ว่างแล้วก็ใช้ทุนเยอะในการสร้างสำนักก็เลยไม่ได้สร้างวัตถุมงคล
ตรงวัดนงเนงอะนะครับ
ใช่ใช่
ครับปี46
ฮะ
ต่อไป 47
แล้วอันนี้เป็นปี47พระมเหสวน พระกิ่ง
อยู่สุพรรณต้องสร้างพระมเหสวน
แล้วก็เป็นพระกิ่ง
ครับ
ปทุมสุริยวงศ์
ครับ
แล้วก็เป็นพระปิตามหาอุด
ครับ
นะปิตามหาอุดนี่มี3พิมพ์
ครับ
พิมพ์เล็กนะหมดไปแล้วไม่มีแบบให้ดู อันนี้เป็นพิมพ์ยันยุ่งชะลูดใหญ่ แล้วอันนี้เป็นพิมพ์สามเกลอ
ครับ
นะ สามเกลอคือมี3องค์หันหลังให้กันนะ อันนี้ก็สร้างไม่มาก
ครับ
เหลือไว้ดูเป็นอนุสรณ์แค่2องค์ แล้วก็มีพระยอดธงพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก
ครับ
แล้วก็มีเป็นตะกรุดมหากัน
ตะกรุดมหากัน
แล้วก็มีเต่าเรือน
ครับ
เราทำแบบโบราณเต่าเรือนพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะ
ครับ
อันนี้เป็นเนื้อสำริดทั้งหมดเป็นสำริดโบราณ
อาจารย์ครับเนื้อสำริดโบราณกับสำริดปัจจุบันต่างกันตรงไหน
ก็ถ้าสำริดโบราณของเราก็คือเราเอาชิ้นส่วนสำริดโบราณแท้
ครับ
ซื้อมาเป็นร้อยๆกิโล
ไม่ว่าจะเป็นกำไรเทวรูปหักอะไรนั่น
ใช่ ทุกอย่างแม้กระทั่งพวกโตกพวกขันลงหินพวกอะไรพวกนี้นะ
ครับผม ครับ
หลายร้อยกิโล
ครับ
แล้วก็เอามาหลอม
ครับ
หลอมเป็นแท่งไว้แบบนี้
นี่นะครับสำริดโบราณนะครับ
เอามาหลอมเป็นแท่งเก็บไว้เก็บไว้ทีนี้พอเราจะสร้างเนี่ยเราก็เอาอันนี้ไปหลอมอีกทีนึงก็เทได้เลย
ครับผม
นะปั๊มเท้าเราลงแผ่นอักขระเลขยันใส่เข้าไปนะ
ครับ
ฉะนั้นเนื้อเนี่ยมันจึงดูเก่านะเพราะมันเป็นสำริดเก่าเป็นนะ
ใช่ครับ เป็นสำริดโบราณนะครับ
ซึ่ง ในการสร้างเนี่ย เราจะสร้างของเราตลอด
ครับ
นะ แล้วอย่างองค์เนี้ย เป็นพระ
ด้านหลังเป็นยันอะไรครับอาจารย์
ด้านหลังมันเป็นอักขระมะอาอุ
มะอะอุนะครับ
มะอาอุนะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นพิมพ์พระร่วงทรงเกราะของสุโขทัย
พระล่วงท
ทรงเกราะเหมือนใส่เกราะ
รงเกราะ ครับผม
เหมือนใส่เสื้อเกราะนะ
ครับผม
เอาแบบจากสุโขทัยมา
ครับ
ส่วนตัวนี้ อันนี้ก็จำปีพศไม่ได้
นั่ง
ง่าง
เอาแล้วเจ้าคนสร้างจำพศไม่ได้
จำไม่ได้แต่ว่ามัน4กว่าละ
ครับผม
4กว่า
ครับ
ก่อน47อันนี้ก่อน47 นะ
ครับ
แล้วลักษณะ เกตแหลมเขาเนี่ยนะ จะมีทั้งโค้งไปข้างหน้าแบบนี้
ครับ
แล้วก็จะมีโค้งซ้ายโค้งขวาด้วย
นี่โค้งเองนะครับ
คือมี3โค้งโค้งไปทางซ้ายโค้งไปทางขวาแล้วก็โค้งไปทางข้างหน้า
ครับ มีหลังไม่มีหลังแน่
หลังไม่มี
ครับ
แล้วก็จะมีทั้งที่มีห่วงหลังก็ไม่มี
ครับผม
นะ มีทั้งลมดำ มีทั้งกระไหลทอง มีกระไหลเงินมี3กษัตริย์นะ อันนี้คือลมดำลมดำจะเยอะ นะ แล้วก็ไอ้ที่โค้งซ้ายโค้งขวาไม่เหลือแล้วอันนี้มันหลงอยู่นะถ้าไม่งั้นไม่เหลือแล้ว
นี่นะครับขนาดคนเก็บของนะครับยังไม่มีเหลือรุ่นแรกเลย
ไม่เหลือฮะเพราะว่าตอนนี้
นับภาษาอะไรกับวัดที่มีออกหมด
บรรดาสานุศิษย์ที่เขาตั้งกลุ่มขึ้นมานะเสาะหาวัตถุมงคลชุดเก่าเนี่ย ถ้าแบบนี้โพสต์ออกไปนะฮ่องกงสิงคโปร์เอาหมดเลย
ครับ
ยุคต้นอย่างเงี้ยนะเขาเอาทั้งหมด
ครับ
ทีนี้ก็คือมันเหลือน้อยเราก็จะเก็บเอาไว้
เป็นพิพิธภัณฑ์
สมัยก่อนเนี่ยพอเราทำโค้งซ้ายมั่งขวามั่งไปข้างหน้ามั่งเนี่ยมันก็จะมีคำถาม
อ่า
โอ้ทำไมมันไม่เหมือนกันอาจารย์
อ่า
โค้งซ้ายนี่มันเพราะยังไง
อ่า
โค้งขวายังไงแล้วก็ไปข้างหน้านี่มันให้คุณยังไง
มาหมายความว่ายังไง อาจารย์บอกไว้ให้เลย
จริงๆเลยนะเรามันก็ไม่ได้ทำอะไรเราทำเป็นศิลปะ
ครับ
แต่พอเขาถามมาเราก็ต้องดำน้ำไป
ตรงๆเลยดำน้ำไป
ตรงๆมันก็ต้องดำน้ำมาทำไงอ่ะไม่งั้นก็ไม่มีคำตอบให้เขา
ครับ
ก็บอกซ้ายเนี่ยมันเมตตาขวาน่ะมันอำนาจ
อ่า อ่า
แล้วไปข้างหน้าล่ะเอามันกวักยังไง
คือคนเนี่ยสงสัยไปเรื่อย
ใช่เขาสงสัย
ครับผม
ถ้าเราไม่ตอบให้กระจ่างเขาก็สงสัยอยู่อย่างนั้นนะมันไม่จบไม่สิ้นหรอก
เดี๋ยวเขาไปหาคำตอบเอง ให้เสียไว้เสียเลยอาจารย์ครับในชุดนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นขนาดตั้งบูชา
ขนาดตั้งบูชา
นะตั้งบูชา ก็มีวัวธนูวัวธนูนี่เป็นรุ่น1กับรุ่น 2นะ
ครับ
อันนี้รุ่น3
รุ่น3
รุ่น1กับรุ่น3รุ่น2ไม่ที่นี่ไม่มี
หมดไปแล้ว
นะ อันนี้เป็นรุ่น1
ครับ
รุ่น1นี่สร้างแค่60ตัวนะ เนื้อสำริด
เนื้อสำริดโบราณ
เป็นสำริดทุกตัวเลย
ครับ
สร้าง60ตัวเพราะว่าสำริดตัวนี้ถ้าเอามาหล่อขนาดใหญ่นี่หล่อยากมาก นะ
ครับ
หล่อยากมาก ช่างเขาจะทำเป็นร้อยแหละแต่ช่างเขาทำได้แค่60
ตั้งใจจะทำเป็นร้อยให้เยอะไว้ก่อนแหละแต่ทำไม่ได้
เขาทำได้ให้เราแค่60 เป็นงั้น2541 นะ
ครับ เป็นสำริดโบราณนะครับ
ตั้งแต่2541
อาจารย์โลหะที่เป็นเนื้อสำริดเขาถือเฉพาะเนื้อสำริดที่เขาถือว่าอะไรครับเป็นมงคลหรือเป็นอะไรยังไงครับ
มันเป็นมงคล
ครับ
คำว่าสำริดนะก็คือสำเร็จนะ
แปลว่าสำเร็จนะครับสำเร็จผลสำเร็จนะ
อันนี้รุ่น3จะมีเลข3บอกเอาไว้
ครับผม
นะ อันนี้ปี51หลังจากนั้นมา10ปี อันนี้ปี41อันนี้ปี51 นะ
ครับ อาจารย์ยุคต้นนี้จะเป็นเนื้อสำริดเสียวยุคส่วนใหญ่
ส่วนมากเป็นสำริด
ครับ
แล้วอย่างพ่อแก่เนี่ย อันนี้ก็เช่นกัน
ครับ
อันนี้เป็นพ่อแก่รุ่นแรกเลย
ครับ
ปั้นต้นแบบเองนะ
ครับ
ปั้นด้วยดินเหนียว
ครับ
จริงๆแล้วปั้นขึ้นมาบูชาเป็นองค์ครู
ครับปั้น
แล้วตอนหลังก็เลยไปให้ช่างเขาถอดแบบ
ครับ
แล้วหล่อขึ้นมาด้วยสำริดเหมือนกันเนี่ยนี่คือสำริด
ครับ คือถ้าปั้นด้วยดินนะครับอยู่ได้ไม่นาน
เป็นสำริดโบราณ
กลัวเสียหาย
แล้วทำได้ไม่กี่องค์
ครับ
เทยากมาก
ครับ
ส่วนมากเสียหมด น่าจะไม่เกินจาก20หรือ30องค์
ครับ
รุ่นนี้ตอนนี้เขาเสาะหากันมากนะ
ครับ
10,000นี่ไปเลยไวๆเลย
อาจารย์ไม่ทำสักร้อยทำเยอะก็ไม่ได้
ไม่รู้ว่ามันจะขายดีไง
<laughs> คือวัตถุมงคลทุกชุดทุกสำนักนะครับไม่ใช่
แต่อันนี้ ไม่ขายแล้วอันนี้คือเอาไว้บูชาประจำนี่นะเพราะตัวเองก็เอาไว้บูชา2องค์
ครับ ครับ
แล้วก็ให้ลูกชายลูกสาวไป
ครับ
บูชาประจำบ้าน
อาจารย์อย่างกับนาคเกี้ยวเนี่ยผมขอให้อาจารย์เน้นย้ำนิดหนึ่งว่าแนวความคิดในการจัดสร้างคืออะไรครับอาจารย์ อันนี้นะครับ
ก็หนึ่ง รูปแบบเขาสวยงาม
ครับ
แปลกไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
นี่นะครับ
แล้วเราเจอในคัมภีร์โบราณ
ครับ
นะคัมภีร์นี้ตั้งแต่สมัยปลายอยุธยานะ
ครับ
แล้วชื่อนามกรรมประสิทธิ์หรือว่า สิทธิกันเนี่ย
ครับ
พอเราพอจะมีความรู้ภาษาบาลีไง
ครับ
เมื่อแปลออกมาแล้วมันก็เป็นมงคล
ครับ
นะกรรมประสิทธิ์คือประสิทธิการงานหรือ กิจการต่างๆให้สำเร็จ
ครับ
มันก็คือสำเร็จสมปรารถนาหรือว่า <coughs> ประสบความสำเร็จได้
ครับ
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจทำขึ้นมา ตัวนี้ต้นแบบเป็นหินลับมีดโกน ยังอยู่เหมือนกัน
ยังอยู่
ยังอยู่ ค่อยๆฉลุเอาใช้เลื่อยฉลุ แบบที่ไอ้ร้านทองเขาฉลุทองคำเนี่ยหรือว่าฉลุไม้เนี่ยไอ้ที่ช่างเลี่ยมพระเนี่ย
ครับ ยากนะครับ
เขาใช้ทุกวันเนี้ย
ชุดนี้ทำยาก
คือต้นแบบเนี้ยค่อยๆแกะจริงๆนะทำไมงั้นเดี๋ยวมันหัก
ครับ
เดี๋ยวมันหัก ก็เลย
อันนี้ทำไว้เยอะไหมอาจารย์
อันนี้ก็ประมาณ500
500
สมัยนั้นส่วนมากจะทำประมาณ500 500 นะเพราะว่าทุนเราไม่เยอะ
ครับ
เราเปิดตัวมาใหม่ๆเราไม่มีทุนจะทำ
เดี๋ยวเราจะดูอีกรุ่นหนึ่งครับที่ทำไว้เป็นหมื่น มีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ
โอ้รุ่น
จตุคาม <laughs> เดี๋ยวเราจะ
คือเนื้อผงที่ทำยุคต้นๆนะทำเยอะ
อ๋อเนื้อผงทำเยอะ
พอยุคนั้นน่ะถ้าต่ำกว่า 5,000 องค์น่ะเขาไม่รับปั๊มให้เรา
ถ้าต่ำกว่า 5,000 องค์ ก็อาจจะองค์ละ10 บาท แต่ถ้าหมื่นองค์4 บาท3 บาท4 บาท
ทีนี้ 5,000 องค์แล้วเราไม่เคยทำพระ แบบอย่างเดียวพิมพ์เดียว
ครับ
แล้วไม่เคยทำเนื้อเดียว
ครับ
ทำทีหนึ่งไม่ต่ำกว่า5พิมพ์
ครับ
5พิมพ์ถ้าแค่พิมพ์ละ 5,000 องค์มันก็ 25,000 องค์
ครับ
แล้วถ้าพิมพ์ละ4สี5สีล่ะ มันรวมเป็นแสนองค์นะทีเนี้ย
เดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะครับว่า
สีละ 5,000 5,000น่ะเป็นอย่างนั้น
<laughs> ครับ
คือมันไม่เหมือนยุคนี้
ครับ
ยุคก่อนเนี่ยนะ การสร้างวัตถุมงคลเนี่ย มันสร้างกันเยอะ แล้วจะนิยมปั๊มกันเยอะ พระก็ปั๊มกันเป็นหมื่นเป็นแสน
อาจารย์ครับตรงๆเลยนะครับ สำหรับลูกศิษย์อาจจะมองว่าเป็นคำถามที่ กระด้างกระเดื่อง เป็นคารวาสสร้างของออกมา ใครมันจะกล้าบูชาตรงๆเลย
มันก็จริงนะ
<laughs>
อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยแหละเพราะว่าอย่าลืมคำว่าปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมัง
ครับ ครับ
นะพุทธเจ้าท่านสอนไว้อย่างนี้
ครับ
นะบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นอุดมมงคล
ครับ
ทีนี้บุคคลที่ควรบูชาคืออะไร คือใคร
ครับ
อันดับแรกเลยก็คือบุพการีชน
ครับ
บิดามารดาของเรานี่แหละ อันดับหนึ่งเลยที่ควรจะต้องบูชา
ครับ
รองลงไปก็คือใครละปู่ย่าตายายบรรพชนนะ
ครับ
ต้นกำเนิดของเรา แล้วจากนั้นจึงจะเป็นเกี่ยวกับลัทธิหรือศาสนาต่างๆนะ
ครับ
เจ้าลัทธินะหรือว่าศาสดาอย่างเช่นเรา เป็นพุทธศาสนิกชนนะ เรานับถือพระรัตนตรัยเราก็ยึดมั่นยึดถือในคุณพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราก็ต้องบูชาพระพุทธก็คือพุทธรูปนะ
ครับ ครับ
แล้วก็พระเกจิคณาจารย์ที่เราเคารพนับถือ
ครับ
มันมีการบูชาอย่างนี้
ครับ
แล้วรองลงไปอีกก็คือครูบาอาจารย์ นะครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิสรรพวิชาความรู้ต่างๆให้แก่เราไม่ว่าจะเป็นวิชาสาขาอาชีพแบบใดก็ตาม
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะไสยศาสตร์นะ
ครับ
ครูเครื่องจักรเครื่องยนต์อะไรทุกอย่างแหละ
ทุกอาชีพในโลกนี้มีครูหมด
ทุกอาชีพมีครูหมด
<laughs> ครับ
ในเมื่อเขาเป็นผู้แนะนำสั่งสอนเราให้เรารู้ให้เราทำได้และเราเอาอาชีพนั้นวิชานั้นมาทำมาหากินเลี้ยงชีพเราเลี้ยงครอบครัวเราได้เนี่ยเราก็ต้องควรบูชาเขา
ทอดแหก็มีครูนะครับดักปลาก็มีผาครูไม่งั้นดักไม่อาจารย์
ใช่
ลงตาข่ายทอดแหลงใส่มีครูทางนั้นอาจารย์อธิบายฟังหน่อยครับครูพวกนี้
คือ
ต้องขนาด
มันมีทางนั้นแหละ
ครับ
นะ จิ้มน้ำพริกยังมีครูเลย
ตำน้ำพริกก็มีครู
มี ไม่ต้องตามนะแค่จิ้มน้ำพริกเอาผักจิ้มน้ำพริกเนี่ยพ่อแม่บอกมึงม้วนอย่างนี้สิ
เออ
เห็นไหมล่ะครูไหมล่ะ
ครับผม อาจารย์ครับ วัตถุมงคลสำนักของอาจารย์เนี่ย นิมนต์พระปลุกเสกเป็นประจำเป็นใครบ้างส่วนใหญ่
ก็ถ้าหากว่ายุคก่อนสมัยก่อนนะ
ครับผม
ก็จะนานๆก็จะจัดพิธีพุทธาภิเษกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้จัดบ่อยหรอก
ครับ ครับ
เพราะโดยส่วนมากจะใช้การปลุกเสกเดี่ยว
ครับ
เสกเอง
ครับ
จะเน้นการปลุกเสกเองส่วนมาก
ครับ
แต่ที่มีการนี้นิมนต์พระเกจิคณาจารย์หรือว่าครูบาอาจารย์ที่เรานับถือที่เป็นฝ่ายสงฆ์มาร่วมอธิษฐานจิตเนี่ย
ครับ
จะเป็นเนื่องจากวาระสำคัญสำคัญ
วันไหว้ครู
อย่างเช่นวันไหว้ครูที่จัดเป็นพิเศษ
ครับ
ในปีนั้นจะมีพุทธาภิเษก
ครับ
จะมีการสวดนพพระเคราะห์จะมีการเททองหล่อพระอะไรประเภทนี้นะ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าจัดงานธรรมดาก็ทำเองหมด
ครับ
นะทำเองหมด แล้วก็เป็นการสร้างแบบมากๆบางทีจะสร้างเยอะมากๆเนี่ยก็จะมีการนิมนต์เกจิคณาจารย์ทั่วไป
ครับ ครับ
ไม่เน้น
ที่มีชื่อเสียง
ก็ไม่ได้เน้น
ไม่ได้เน้นเท่าไหร่แต่มีต้องมี
ต้องมีนะ แม้กระทั่งจัดพิธีสวดข้ามวันข้ามคืนก็ทำมาแล้ว คือทำทุกอย่างมาจนถึงตอนนี้อิ่มตัวแล้ว
ครับ
เบื่อทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ครับ
ผมให้พระสวดตั้งแต่ 2 ทุ่มนะ สวดจนถึง6 โมงเช้าไม่ให้ขาดเสียง
ไม่ให้ขาดเสียงทำมาแล้วนะครับ
ทำมาแล้ว <coughs> พุทธคุณอิติปิโส108จบพาหุง108จบชินบัญชร108จบทุกอย่าง108จบตั้งแต่2 ทุ่มยัน6 โมงเช้าแล้วห้ามขาดเสียง
ไอ้ที่เขาบอกว่าสวดข้ามวันข้ามคืนนะครับมีคนทำได้นะครับว่าจะห้ามขาดเสียงเนี่ยเขามีการจัดการที่ดี
ใช่ คือคุณต้องจัดพระไว้2 หรือ 3 ชุด
ครับ
ชุดละ5 รูป
ครับ
ชุดนี้5 รูปนี้สวดอิติปิโส เรื่องพุทธคุณเนี่ยนะ108เนี่ย ให้ขั้นสวด5จบ
ครับ
แล้วให้อีกชุดหนึ่งขึ้นสวดพาหุง
ครับต่อจากนั้น
ก็คือ
สลับกันไปสลับกันมา
สลับเลยนะ พอชุดนี้สวดอิติปิโส5จบปุ๊บชยันโตพอชุดนี้ชยันโตจบปุ๊บชุดนั้นขึ้นพาหุง
ครับ ครับ
พอพาหุง5จบเสร็จชยันโตชุดนี้ขึ้นขึ้นอิติปิโส
ครับ
สลับอยู่อย่างนี้
ครับ
เสียงจะต้องไม่ขาด
อาจารย์ตำนานเสียงไม่ต้องไม่ขาดนี่ก็ถือไง
ไม่มีหรอก ทำกันไปอย่างนั้นแหละ
เพื่อเพิ่มความเข้มขลัง
จริงๆแล้วเนี่ยก็คือทำให้มันแปลกออกไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะ อย่าลืมวัตถุมงคลมันก็คือสินค้าชนิดหนึ่ง
ตอนแรกนะครับเสกเดียว เสกไตรมาสไตรมาสไม่ค่อยพอ3ไตรมาส
ก็คือถ้าโบราณจริงๆเสกเดี่ยวทั้งหมด
<laughs> ครับ ครับผม
ไม่มีพุทธาภิเษก
เกจิดังๆในอดีตนะครับ เดี่ยวทั้งนั้น
ท่านเสกเองสร้างเองเสกเองแล้วมันไม่ได้มาสร้างที่เยอะๆสร้างพอประมาณแล้วก็นั่งเสกก็แจกไปพอใกล้หมดก็ทำก็เสกก็แจกไปแจกไปอยู่อย่างนี้แหละ
ครับ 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 ครับ
มันไม่มีมาจัดพุทธาภิเษกหรอกจัดพุทธาภิเษกจริงๆที่จัดขึ้นครั้งแรก
ครับ
น่าจะประมาณปีช่วงสงครามโลกนี่แหละ
พระพุทธชินราชอินโดจีน
ช่วงสงครามโลก
ครับ
นะ เหตุเพราะว่าจะต้องมีการสร้างวัตถุมงคลแจกทหารนี่เยอะมากแจกชาวบ้านมั่งทหารมั่งเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ทีนี้วัดต่างๆเช่นว่าวัดราชบพิตรนะ วัดใหญ่ที่พิษณุโลกมั่ง
ครับ
นะแล้วก็ส่วนมากวัดในกรุงเทพจะเยอะ
ครับ
นะ วัดสุทัศน์บ้างเนี้ย ทีนี้การสร้างการ <coughs> เสกเนี่ยมันก็จะต้องมีการอาราธนาพระเกจิคณาจารย์ให้เยอะเข้าไว้เพื่ออะไรเป็นการบำรุงขวัญกำลังใจให้ทหาร
คือถ้าเยอะเนี่ยคนรู้สึกว่าเอ้ยเกจิองค์นู้นก็มาเกจิองค์นี้ก็มา
ใช่ มันเกิดความมั่นใจ
ครับ
นะแล้วทีนี้ที่มามีปลุกเสกรูปพุทธาภิเษกใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็
25พุทธศตวรรษ
25 พุทธศตวรรษนะ
ครับ
ทีนี้หลังจากนั้นมาก็เลยยึดถือเป็นแนวปฏิบัติ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วนะ ของมันสู้เสกเดี่ยวได้ไหมไม่ได้
ครับ
เกจิคณาจารย์ที่ทำโด่งดังแล้วมีประสบการณ์สูงสุดเสกเดี่ยวหมด
ครับ เหรียญที่มีราคานะครับเป็นเหรียญเสกเดี่ยวทั้งนั้น
เสกเดี่ยวทั้งหมด
ครับ
ไม่ต้องอะไรแม้กระทั่งของสุพรรณเราเนี่ยเอา หลวงพ่อเนียมวัดน้อยเสกเดี่ยว
ครับ
โบยวัดมะนาวเสกเดี่ยวพระนงคลองบาดาลเสกเดี่ยว
ครับ เดี่ยวทั้งนั้น
แม้กระทั่ง ยุคหลังต่อจากนั้นมาหลวงพ่อคลื่นสังโฆน่ะ
ครับผมเดี่ยว
ท่านก็เสกเดี่ยวหมด
ครับ
ปู่เอี่ยมวัดหนังพ่อกลั่นวัดพญาตเสกเดี่ยวหมดสุขมะขามเท่าเสกเดี่ยวหมดเห็นไหมล่ะ
ครับ ครับอาจารย์หลวงพ่อคืนวัดสังโฆอาจารย์ได้ทำตุ๊กแกไหมของอาจารย์
ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จ ยังทำไม่เสร็จ
ยังทำเหมือนกันใช่ไหมครับ
ทำ
รอแล้วตุ๊กแกอาจารย์คม
เพราะว่าผมนับถือเป็นการส่วนตัว
ครับ
แล้วเราก็ถือว่าเป็นศิษย์สายหลวงพ่อคลื้นคนหนึ่ง
ครับยังไงครับอาจารย์
นะ ก็หลวงพ่อวงในศิษย์สายหลวงพ่อคลื้น หลวงพ่อวงนี่เรียนจากหลวงพ่อ
วัดวงศาราม
เรียนจากหลวงพ่อคลื้นโดยตรงนะ
ไม่อยู่ถึงสุราษฎร์มาเรียนที่นี่ได้ไง
เจอกันโดยบังเอิญ ตั้งแต่ท่านยังเป็นพระหนุ่ม ท่านมาเรียนอยู่ที่กรุงเทพไงบวชแล้วมาเรียนไง
ครับ
เรียนนักธรรมเรียนบาลีไวยากรณ์ แล้วเขามีงานพุทธาภิเษกเหมือนจะที่วัดราชบพิตรหรืออะไรนี่แหละ
ครับ
นะ เขานิมนต์หลวงพ่อคลื้นไปหลวงพ่อวงไปเห็นแล้วเกิดศรัทธาขึ้นมา
ครับ
ก็เลยติดตามมาถึงวัด แล้วก็มาได้เห็นปฏิปทามาแล้วก็เลยฝากตัวเป็นศิษย์
อ๋อคือใครเป็นลูกศิษย์ผมไปลงหลังหลวงพ่อวงแล้วอาจารย์
ฮะ
จะลงหลังหลวงพ่อวงไหมเนี่ย
โอ้ไม่เอา มันโหดเกินนะ ทำใจไม่ได้
ถ้ามีผมจะลองลงกับอาจารย์สักนัดหนึ่ง
ทีนี้เราก็เลยได้วิชาความรู้สายเรียกว่าเป็นวิชาสายหลวงพ่อครื้นจากหลวงพ่อวง
ครับ
นะโดยกะว่าจะสร้างสืบสานครูบาอาจารย์สักรุ่นหนึ่ง
ครับ
นะ สร้างสักรุ่นหนึ่งไม่เอาตัวใหญ่เอาตัวเล็กๆอย่างนั้น
ครับ ตุ๊กแกหลวงพ่อครื้นนะครับ เอกลักษณ์คือปั้นทีละตัว ครับ ก็ถ้าสนใจวัตถุมงคลสำนักอาจารย์เข้ามาดูที่เพจหรือเฟซไหนครับอาจารย์
ก็ถ้าเป็นเฟซส่วนตัวของผมนะที่เล่นเองดูแลเองก็เป็นภาษาอังกฤษชื่อไตรเวทไตรเวท
ครับ
พิมพ์ภาษาอังกฤษ TRIWET TRIWET นะไตรเวทไตรเวทนะ อีกอันหนึ่งนั้นก็อีกเฟซหนึ่งก็เป็นภาษาไทย ไตรเวทอ้อมทองอาจารย์คมไตรเวทอ้อมทองอาจารย์คมอันนี้ก็เป็นเฟซของผมนะแล้วก็ยังมีเฟซของลูกๆอีกนะ รวมแล้ว 4-5 เฟซแล้วก็เป็นเพจของสำนักโดยตรงก็มีเป็นเพจวัตถุมงคลโดยตรงถ้าจะชมวัตถุมงคลเข้าไปดูในเพจได้
ครับ
แล้วก็ติดต่อสอบถามทุกอย่างได้ทุกเฟซเลย
ครับ
สอบถามได้นะ
แค่นี้ครับ สวัสดีครับ